เมื่อผมเล่นสตอรี่ครั้งแรกใน Last World
ว่าเราดูดีๆนะเผื่อเขาเอาคนทิ้งมา
จะโดนอุ้มกี่รอบกันนะ
เด้งได้บ้าง
อุ้มไปอุ้มไปอุ้มไป
นมเล่นนมเล่นเลยนมเล่นเลย ชุบเพื่อนหมดแล้วน่ะหลังบ้านน่ะ
มันทะลุไปเอาศพมันทะลุไปเอาศพมันทะลุไปเอาศพ
เจอตลอคันหนึ่ง กับฮอหนึ่งลำรถออแท็กคันหนึ่ง อยู่องุ่น ผมไปปั๊มดีจีนะมีตลอไหมอ่ะ โอเคโอเคกำลังไป ผมอยู่บ้านคนรวยนะ โดนตลอไล่นะ มีคันหนึ่ง สวย ชน กูอยู่แถวแลนขาวนะ โดนตอรอสองคันนะฮอหนึ่งลำ อยู่สามแล้ว อยู่แถวอีโก้นะ มีใครช่วยหน่อยได้ไหม แถวอีโก้ โดน ตอรอสามอ่ะที่มีฮอลำหนึ่งอ่ะ โอ้ยตึกปูนใหญ่ ถึงแดนแดงแล้ว โซนปั๊มศูนย์แล้วตอนนี้ รถจะพังนะ น่าจะไม่รอดละ
ตายตายตาย
ตอนนั้นผมจะตายพี่ผมไม่ได้ไปเข้าโมงได้ปะ
อยากซ่อมแต่ซ่อมไม่เอา ไม่ควรตรงนี้ไม่ควร
มันมาแล้วรถมันขึ้น เฮ้ยพี่
โอ้ย
ผมรถมัน นั่นน่ะ
ก็ยอมแล้วอ่ะ
ได้ตอนไหนก็ได้ตอนนั้น
ผมยื้อเข่าให้อยู่นะผมยื้อเข่าให้อยู่นะ ไอ้ยจนไม่โดน
แล้วพี่เดช
รถแอบจับผมไม่ได้นะรถแอบจับผมไม่ได้นะ
เฮ้ยมี
โอ้ย
วาย
ว่าเจ๊โมเย
มาแล้วพี่ โอ้โห วิ่งรถผม
สวยอย่างนี้สวยจริงอย่างนี้สวยจริง
พี่พีรถ เฮ้ยพี่มารับหน่อย อยู่ตรงโพแคบเก่า วิ่งอยู่ อยู่ ผมอยู่ กำลังวิ่งไปหนามกอล์ฟตอนเนี้ยอยู่ตรงโพแคบเก่า ไม่ได้ไม่ได้มันตำรวจตามอยู่ เกมแล้วพี่ผมเกม
จับผมไม่ได้นะ รถมันจับผมไม่ได้นะ
โอเคครับใส่บิลแล้ว ส่งสเปซเอ็กแกะห่อใส่บิลแล้วกลับโรงพยาบาลครับ
มาเลเวลล่างจะเจอมันเลย เจรอนี่เดี๋ยวผมไปเอาห่อ เจได้กระเป๋าเลย
กระเป๋า2468เราจะไปห่อไหน
เดี๋ยวพาตีมไปก่อนค่อยห่อ
สามทีบนตึกเลยปะหาบนตึก
ได้ เออเราห่อ40นะเคสใหม่อ่ะ เจ ได้กระเป๋า
268
อ่ะเอาข้าวไปด้วย
ไปจะห่อตรงนี้เลยเหรอ ห่อตรงนี้เลย โอเค ซ่อมรถก่อนไหม มีข้าวมาให้ไหมพ่อหนุ่มหิวข้าวเนี่ย
เคสเคนมันเอาออกนอกเมืองไปแล้วปะ เจ๊ไม่ต้อง
ดูรถข้างหลังด้วยนะ เพื่อนมันปะเนี่ยเพื่อนมันแคน
เจ๊ลงทำไม เจ๊ลงทำไม
เอาเพื่อนก่อนพี่
ไปมาช่วยหน่อยปั๊มหลังสน
พี่ตาขึ้นรถพี่ ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเร็วๆๆๆ
ปั๊มหลังสน
โทษพี่นึกว่ามีคนอยู่ข้างในโรงพยาบาล
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยว
เฮียโดนออกแล้ว เดี๋ยวเอาสตรอเบอรี่ ต้องมาว่ะตอมอมาแล้วตอมอมาแล้วสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ โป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  ใช่ใช่ใช่ ยางแตกแล้ว กำลังไปทางเบลนะ ยับยับเลยวะ เรียบร้อย
หมอแก่ห่อสเปซเอ็กผู้ชายหมวกดำไปโรงพยาบาลใส่บิน ถ้าหมอถามบอก
ไอ้วะไอ้วะ
เรียกได้ว่าผมนี้เป็น lucky boy จริง ๆ